คลิปนี้มาสรุปชัดเลยนะคะ เอาแบบชัดๆ เรื่องที่มันเป็นประเด็นอยู่ในการแข่งขันออลสตาร์ไทยเกาหลีใต้เมื่อวานนี้รุ่นชุดใหญ่อะนะคะ หัวข้อคือเกาหลีโกงแบบนี้ก็ได้หรอ คือเซตมันไปถึงเซตที่ 4 แล้วค่ะ ในช่วงคะแนนที่ 28 29 ทัพสาวไทยเนี่ยขึ้นบุกแล้วก็ไปโดนบล็อกของทางอีจูอาฝั่งเกาหลีใต้ ดังนั้น คะแนนต้องเป็นของทีมชาติไทยเห็นแต่เกาหลีใต้ไม่มี challenge นะคะ รายการนี้แต่มีภาพวิดีโอเฉยๆ ให้แฟนๆวอลเลย์บอลในสนามเนี่ยรวมถึงแฟนๆวอลเลย์บอลทางบ้านเนี่ยได้เห็นภาพออกมาเป็นที่ประจักษ์ภาพออกมาแบบ 100% ว่าลูกตบที่ยูฟ่าบุกไปเนี่ยลูกตบที่ยูฟ่าตีไปเนี่ย อีจูอา touch นะคือทางฝั่งเกาหลีใต้ touch นะคะอีจูอาก็แสดงท่าทางอากัปกิริยาชัดเจนโดยการกัดนิ้วตัวเองคือโมโหอะค่ะว่าโอ๊ยทำไมคือมันโดนนิ้วฉันมันโดนมือฉันนะยูฟ่าถึงขั้นต้องไปไหว้กรรมการคือไปไหว้กรรมการเลยว่าเฮ้ยมัน touch นะคือกรรมการหนูขอเหอะคือแต้มมันก็แบบ28 29คือมันจะแบบมันคือแต้มแบบกระทันหันหมดแล้วคือแต้มแทบจะแบบไม่ไหวแล้วคือเดือดกันไปหมดแฟนๆและบอลทางบ้านก็คือนั่งไม่ติดแล้วคือแทบจะแบบกระโดดโลดเต้นเพราะว่าทำไมแต้มมันแบบมาไกลขนาดนี้และพอมันมาไกลขนาดเนี้ยมันโกงกันได้ด้วยหรอคือถ้ามองตามกฎกติกามันก็คือกฎกติกาถึงแม้ว่าจะไม่มี challenge แต่ก็มีภาพวิดีโอให้เห็นไม่อย่างนั้นทำไมเกาหลีใต้ไม่เอาวิดีโอแบบออกไปเลยล่ะคือไม่ต้องให้เห็นอะไรเลยก็ได้ถ้าเป็นแบบนั้นแต่อันเนี้ยภาพมันออกสื่อมันออกมาสู่สายตาของประชาชนที่เขาได้ดูอ่ะคือเขาเห็นกันแบบเต็มๆแต่เกาหลีใต้กลับให้เป็นคะแนนอะทางฝั่งของตัวเองอะคือกรรมการให้เป็นคะแนนทางฝั่งเกาหลีใต้คือเอาตรงๆนะคะอีกแง่หนึ่งอ่ะแอดก็มองว่ายูฟ่าต้องไปแบบไหว้กรรมการขนาดนั้นทั้งที่แบบตัวเองก็เห็นว่ามัน touch นิ้วของอีจูอาและวิดีโอก็ออกมาให้เห็นว่ามัน touch จริงๆยูฟ่าแทบเหมือนแบบคืออ้อนวอนเลยอะคือขอร้องเลยอะว่าเอ้ยนี่คะแนนของหนูคือแบบกรรมการขอเธอคือเฮ้ยคือกรรมการคือ แฟนๆและบอลก็คือมองเลยว่าผู้ตัดสินนะคุณเป็นผู้ตัดสินนะที่มันต้องแบบตรงไปตรงมาอย่างที่แอดบอกนะคะไม่งั้นไม่ต้องมีภาพอะไรเลยคือไม่ต้องมีภาพให้เห็นอะไรเลยยังดีสักกว่าแต่เนี่ยเห็นแบบเต็มสองตาลูกกระตาทั้งผู้ชมในสนามและผู้ชมทางบ้านแต่ก็เฮ้ยไม่รู้จะมองในแง่มุมไหนค่ะว่ามันก็เป็นเกมกระชับมิตรเล่นกันแบบสนุกสนุกขำๆแบบนี้เฮ้ยแต่มันก็ มันก็ดูแล้วมันก็เอาจริงเอาจังนะ คือเกมมันก็มีกฎกติกาของมันอยู่แล้วอะแอดก็ยังมองว่าทางเกาหลีใต้ก็ผิดนิดนึงอะนะคะ ผิดนิดหน่อยไหมคะ หรือว่าไม่นิด หรือว่าผิดเต็มประตูเลยจริง ๆ ถึงแม้ว่าอะกระชับมิตรหรอคือเกมแบบสนุกสนุกแบบนี้หรอ ก็โยนให้ฝั่งเกาหลีใต้อะไม่มี challenge มีแค่ภาพ ก็ไม่เกี่ยวไม่สามารถขอ challenge ได้ คือกรรมการก็ไม่เห็นอะเฮ้ยไม่รู้ค่ะ เรื่องนี้ก็ผ่านไปแล้วก็ดีใจกับสาวไทยนะคะ ถึงแม้ว่าจะถูกโกงแล้วกันอะถึงแม้ว่าจะถูกโกงแต่ทางฝั่งไทยก็เอาชนะมาได้ ในวันแรก 19 รุ่นเยาวชน รุ่นดาวรุ่งเราชนะ 3-1 เซต วันนี้รุ่นใหญ่ก็ใช้ดาวรุ่งผสมเหมือนกันหมดค่ะ เป็นทีมชุดผสม เราก็ชนะ 3-1 เซต ถือว่าทุบเขาคาบ้านทั้ง 2 แมตช์การแข่งขัน ขอแสดงความยินดีกับทัพนักตบลูกยางสาวไทยของเราด้วยนะคะ ที่ไม่ใช้อารมณ์เกินไปในการที่ถูกเกาหลีโกง เรียกได้ว่าเป็นการกระชับมิตรที่สมบูรณ์ค่ะ ผ่านไปได้ด้วยดี แล้วก็ไทยเกาหลีใต้ก็จะมีการจัดกระชับมิตรแบบนี้อีกในอนาคตค่ะ เราไปเกาหลีมาแล้ว ตอนนี้เป็นเกาหลีนะคะ ที่ต้องมาไทยค่ะ เดี๋ยวเจอเลย เดี๋ยวเจอ